ช่วยพระอาจารย์ มาหลอมมาทำกัน ไม่จริง ไม่จริง นะ
เอออาจารย์แต่ว่าผม
เครื่อง แม่พิมพ์อะไรอ่ะปั๊มปีกเครื่องบินได้ แล้ว อ่ะสมมุติรีดได้นะสมมุติรีดได้นะเอารีดได้ก่อน ไอ้ที่บอกว่าหลวงปู่ฟั่นปีกเครื่องบินนะนะ
ใช่
สมมุติรีดได้ก่อนคือบล็อกเนี่ย ที่เขาใช้ทุกวันเนี่ยเพื่อนๆไปดูว่าทำไม เขาถึงไม่เคยใช้งานทองเหลืองกันหรือถ้าเป็นงานทองเหลืองก็จะเป็นงานทองเหลืองนอกก็คือทองเหลืองเนี่ยจะรีดมาแล้ว หล่อมาแล้วรีดมาแล้วเพราะว่าเขากลัวส่วนผสมของตะกั่วนี่แหละมันเกินมันควบคุมไม่ได้ มันจะต้องเป็นทองทองแดงที่ผสมกับสังกะสี เป็นครั้งแรกอ่ะงานแรกน้ำแรกอ่ะ แล้วก็รีดเป็นแผ่นมาแล้วส่งมานะหรือตอนนี้ประเทศไทยอาจจะทำได้แล้วก็ได้นะอ่าแต่ต้องเป็นทองเหลืองน้ำแรก หมายความว่า ถ้าไปเอาทองเหลืองที่หล่อไว้อยู่แล้วอ่าหรือเก่าอยู่แล้วมามาทำการนั่นใหม่เนี่ยมันควบคุมเรื่องของปริมาณตะกั่วไม่ได้ อ่ามันปริควบคุมไม่ได้ เพราะฉะนั้น บล็อกเนี่ยบล็อกเนี่ยที่เขา จะปั๊มเหรียญเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะปั๊มพวกเนื้อโลหะที่อ่อน อย่างเช่นเนื้อเงินเนี่ยอ่อน อ่าเนื้อเนื้อทองคำเนี่ยทองคำเนี่ยใส่ไปเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย แล้วก็ปั๊มเลยเนี่ยก็ปั๊มได้นะ อ่าอย่างเช่นจะปั๊มรูปหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเดิมลอยตัวเนี่ยแต่ถ้าเป็นเนื้อทองคำนะ ใส่ลงไปเป็นก้อนๆปั๊มได้ผมเชื่อแล้วบล็อกไม่แตกด้วยเพราะมันนิ่มมากทองคำเงินตะกั่วมันนิ่ม นิ่มขนาดแบบว่าอ่ะเนี่ยอันนี้คือตะกั่วรีดตะกั่วเพียวรีดไม่แตกอันนี้ตะกั่วนะนี่ดูมันนิ่มดินี่ดูมันนิ่มดิ มันนิ่มมากนะ ตะกั่วเพียวอ่ะ มันมันอ่อนมันนุ่ม มันนุ่มมาก
เอออาจารย์ใน ช่างทองนี่ทำไมเขาถึงกลัวตะกั่วอาจารย์
ก็นี่แหละสาเหตุของที่ช่างทองกลัวเนี่ยถ้าตะกั่วหล่นลงไปในเก๊ะทองอ่ะแค่นิดเดียวพี่บางทีไอ้ฟอยฟอยบุหรี่อ่ะ
ปล่อย
ฟอยที่หุ้มบุหรี่ข้างในอ่ะ
สีเงินเงิน อะไรนั่นนะ
อ่าที่มันจะหุ้มบุหรี่เป็นฟอยกระดาษอ่ะ
อ๋อ
อ่าบางทีหล่นลงไปในเก๊ะช่างทองเนี่ยช่างกรก็ดูดบุหรี่นะ
ครับ
แล้วแล้วทำฟอยหล่นลงไปเนี่ย แค่นิดเดียวอ่ะเพราะว่าทองเนี่ยบาทหนึ่งเนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์ของบาทหนึ่งมันก็นิดเดียว
ครับ
นะบางทีไม่จำเป็นต้องถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรอกหล่นไปแค่นิดเดียวเนี่ยทองเวลารีดออกมาเนี่ยเขาต้องการความเหนียวสูง มันก็จะแตกแบบนี้ครับ
ใช่
ช่างทองถึงกลัวมาก มีเพื่อน เอฟ ซี คอมเมนต์มาในในในคลิปที่แล้วว่า ช่างทองทั่วประเทศไทยอ่ะเขาก็รู้กันหมดแหละว่าตะกั่วหล่นลงไปในเก๊ะไม่ได้ หล่นไปพังเลย นะ คุณต้องมากัดกันใหม่เลย ต้องมาเริ่มต้นอันนี้เรื่องจริง ช่างทองนะรู้รู้ดีนะฮะว่า ตะกั่วเนี่ยน่ากลัวที่สุดนะฮะเมื่อกี้เราไปทำกัน พ่อผมบอกว่าไงว่า เนี่ยรู้ไหมทำให้เสร็จแล้วเนี่ย หลอมให้เสร็จแล้วเนี่ย
ก็ต้องล้างใหม่หมดเลย
เดี๋ยวพ่อต้องล้างเก๊ะล้างโต๊ะล้างเครื่องรีด ล้างทุกอย่างเลยที่ทำให้เนี่ย เพราะว่าตะกั่วเนี่ยแค่เพียงนิดเดียวเนี่ย งานทองงานเงินอะไรของพ่อเนี่ยแตกหมด
ครับ
โอ้โหผมรู้สึกผิดเลย นะรู้สึกผิดมากเลยว่าพ่อต้องมานั่งล้างเครื่องมือเอาตะกั่วออก นั่นคือความจริง นั่นคือช่างทองที่เขารู้อยู่จริงเขากลัวมาก ตะกั่วเนี่ย ผมรู้สึกผิดเลย นะ แต่ก็ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆดูแล้ววันนี้ว่าทำจริงๆนะทำถ้าใครไม่เชื่ออยากจะให้ทำให้ดูเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยนะ เออเสียเงินค่าล้างเครื่องมือให้พ่อผมด้วย <laughs> สงสารเขานะฮะต้องมาล้างเครื่องมือ อันนี้เป็นเรื่องจริงเพื่อนๆอ่ะก็ปรากฏว่าสามอย่างเนี้ย เซียนห้างที่บอกว่าเป็นเหรียญปั๊มเนี่ย หรือเซียนวิทยาศาสตร์จอมปลอมเจ้าเล่ห์ที่บอกว่าเป็นเหรียญปั๊มเนี่ย นะไอ้มันมีวิทยาศาสตร์อย่างนี้พี่ปิสุบิน ไอ้ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองอะนะตัวเองก็ไปว่าเขาว่าแม่งเซียนห้างแม่งไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้
เหมือน
แต่ตัวเองอะ
เขา
หนักกว่า
เขาเรียกปากว่าตาขยิบ
ปากว่าตาขยิบนะ ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองนะ ไอ้พวกเนี้ย เขาเรียกว่า ไอ้เราก็ว่าหนีร้อนมาพึ่งเย็นเนาะ
ที่ไหนได้
จับเจอร้อนกว่า <laughs> ให้ดูสักคลิปหนึ่ง หลอมแล้วก็เรียกว่า
เชี่ย
จะเห็นทองแดงขึ้นมานิดๆนะฮะเพราะว่า มันเป็นทองเหลืองที่มีส่วนผสมของทองแดง ถ้าโดนหลอมซ้ำสองเนี่ย สีแดงมันถึงเริ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะเอาไปใช้งานเรื่องของการปั๊มพระเนี่ย เขาจะเอา เอ่อเรียกว่าน้ำแรกเลย คือทองเหลืองที่ยังไม่เคย หลอมทำอะไรมาก่อนเลย คือผสมมาจากทองแดงสังกะสี แล้วก็มาหลอมทำพระครั้งแรกก็ถึงจะได้นะฮะอ่ะลองรีดดูนะครับ ทองเหลืองบริสุทธิ์ อันนี้ไม่ได้ผสมตะกั่วนะอ่า
อ่ารีดกันสดๆนะครับ
อ่าเล็กหน่อยนะครับ เรา นี่ต้องชำนาญการนะฮะ
อ่า
อ่า นี่รีดกันที่บ้านเลยนะครับรีดกันเมื่อกี้เมื่อเย็นนี่เองนะฮะเพื่อนๆนะ
ร้อนนะ
ร้อนนะ
ร้อนนะรีดเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ร้อนนะ
<laughs> ร้อนนะ
ปั๊มนี่ร้อนมากเลยนะ
ไม่มีการแตก
ไม่มีการแตกนะเพื่อนๆเห็นไหม
เนียน
เนียน
แต่ถ้าเป็น ทองเหลืองอ่าชิ้นเมื่อสักครู่นี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน
ทองเหลืองที่หลอมมาแล้วนะครับมาก็จะเป็นคราบหน่อย นะฮะ
อ่านี่
ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูว่า โลหะทองเหลืองเก่าเนี่ยสามารถที่จะเข้าเครื่องรีดได้ไหมถ้ารีดได้นะฮะถ้าเข้าเครื่องรีดนะฮะ ถ้ารีดได้ก็ถึงจะเอาไปปั๊มได้นะฮะเนี่ย จะต้องรีดออกมาเข้าเครื่องรีดนี้นะฮะ เดี๋ยวจะเริ่มการรีดกันเลยนะฮะ อ่ะมาดูกันว่า จะเป็นอย่างไรนะฮะ เราก็จะค่อยๆไล่นะฮะการรีดก่อนเมื่อก่อนมันไม่มีอย่างนี้นะครับเราใช้ตีก่อนเนาะ ตีเสร็จแล้วก็ถึงมารีดเราจะรีดไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเรามาดูกันนะฮะ ค่อยๆรีดไปเรื่อยๆนะฮะ
เกิดคำถามเยอะแยะมากมายสรุปว่าเขาก็หาคำตอบให้เราไม่ได้นะไอปอนปุยก็รับไปว่าจะทำสุดท้ายตอนนี้ปอนปุยก็ไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้วนะ อ่ะ สองแล้ว มาสาม มาสาม โลหะวันนี้เราจะพูดถึงโลหะแล้ววันนี้เรามีคลิปให้ดูด้วย โลหะเนี่ย ถ้าเป็นโลหะ ที่เป็นทองผสมซึ่งทองผสมเนี่ยมันก็คือ ไม่ใช่ทองเหลืองนะ ทองผสมเนี่ยจะมีมวลสารประมาณห้าชนิด ก็คือจะมีทองแดง สังกะสี ดีบุกอะลูมิเนียม ซัลเฟอร์เหล็ก อ่า แล้วอาจจะมีอย่างอื่นอีกนิดหน่อยเป็นแร่เจือ ตะกั่ว นะฮะ เพราะฉะนั้น ไอ้สิ่งเหล่านี้ ที่ที่มันอยู่ในทองผสมเนี่ย มันเกิดจากงานหล่อ มันเกิดจากงานหล่อที่หล่อออกมา ซึ่งงานหล่อเนี่ยไม่สามารถจะเอางานหล่อ นะฟังให้ดีๆนะ เราไม่สามารถที่จะเอางานหล่อนะสมมุติไปเจออ่ะพี่เอา เอ่อระฆังอ่า หรือเอาเนี่ยเนี่ยก้านมาเลยเนี่ยอ่ะก้านเนี่ย อ่า เนี่ยนี่คืองานหล่อใช่ไหมเทเทช่อชนวนหมดแล้วเนี่ย เราไม่สามารถที่จะเอา หลวงพ่อเงินเนี่ยหรือ ช่อของหลวงพ่อเงินเนี่ย ไปหลอมแล้วรีดได้ไม่ได้นะ หลอมแล้วรีดไม่ได้นะ แตก หลอมแล้วรีดไม่ได้แตก เมื่อ เมื่อมันรีดไม่ได้มันแตก มันก็ไปปั๊มเหรียญไม่ได้ ผมจึงถึงบางอ้อเนี่ยอย่างพวกระฆังเก่าอะไรก็แล้วแต่เครื่องทองเหลืองในสมัยโบราณนะฮะ ไม่สามารถที่จะเอาไปรีดได้ ในทางวิชาการได้บอกไปแล้วว่าส่วนผสมของ ดีบุกหรือว่าตะกั่วเนี่ย มันเป็นเกล็นโลหะที่ค่อนข้างใหญ่ นะฮะส่วนโลหะพวกทองแดงอลูมิเนียมเนี่ยมันเล็กกว่ามันเลยไม่เข้ากัน พอมันไม่เข้ากันเนี่ยเวลาหลอมหล่อเนี่ยเขาจะใส่ลงไปเพื่อให้น้ำโลหะไหลลื่นแต่พอเวลาที่จะไปรีดเนี่ยด้วยความที่มันไม่เข้ากันเนี่ยมันก็จะแตกออกจากกัน
รีดไม่ได้
รีดไม่ได้ อ่ะวันนี้จะเอามาให้ดู วันนี้เดี๋ยวมีคลิปให้ดูด้วยแต่นี่ให้ดูแบบ นี่ นี่คือโลหะ ที่แตก เข้าใจไหม
จากการรีด
จากการรีดนะหลอมแล้วก็รีด คือโลหะที่เราเอางานหล่อต่างๆเนี่ยหรือพระที่เราที่ที่เราเห็นว่าหลอมมาแล้วเนี่ย
ไปหลอมใหม่
อ่า เอาไปหลอมใหม่อ่ะ
หลอมใหม่แล้วไปรีด
เอาไปรีดเนี่ยไม่ได้นะเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ จะแตกอย่างนี้เวลาไปรีดเนี่ยพอเราได้ความหนาอย่างนี้เราจะปั๊มเหรียญใช่ไหมโดยประมาณเนี่ย แต่มันไม่ได้หรอกมันแตกมันรีดไม่ได้ แต่ถ้าเป็นทองเหลือง ที่ อ่าเรียกว่าเป็นทองเหลืองค่อนข้างเพรียวไม่ใช่ทองเหลืองที่เคยผ่านงาน
การหลอม
อ่าหล่อมาก่อนนะฮะก็จะเป็นทองเหลืองที่ รีดได้แบบนี้เนียนอย่างนี้ นี่ แบบนี้ เอาไปปั๊มเหรียญได้ นะฮะแบบนี้ปั๊มไม่ได้ อันนี้รีดบางกว่าอีกยังไม่แตกเลยแต่นี้แตกแล้วมันแตกตั้งแต่รีดทีแรกเลยพอใส่ก็แตกเลยนะฮะ แล้วพอรีดบางไปเรื่อยมันก็ค่อยๆแยะไปเรื่อยๆนะมันก็ค่อยแยะไปเรื่อยแตกไปเรื่อยๆนะ เห็นไหม มันต่างกัน แล้วในทางความเป็นจริงไปถาม ไปถามโรงปั๊มได้เลย ไปถามโรงปั๊มเหรียญได้เลย มึงรับไหมเดี๋ยวจะเอาพระเก่าเนี่ย หลวงพ่อเงินที่ตรวจไม่ผ่านเนี่ยมีอยู่ประมาณเข่งกว่าๆเนี่ย นะ เออมึงรับไหมมึงรับจริงไหม มึงรีดได้เอ้ยมึงรีดมึงปั๊มได้จริงไหมเดี๋ยวจะเอา พระคณาจารย์ที่เก๋ๆเนี่ยนะที่เป็นงานหล่อเนี่ยไปหลอมแล้วปั๊มใหม่ ไม่ได้มันไม่รับ โทรไปได้เลยนะฮะเพื่อนๆถามได้เลยเขาไม่รับ มันไม่ได้มันทำไม่ได้นะ แล้วพอคุยกับอาจารย์พรชัยที่เป็นอาจารย์สอนเรื่องของโลหะวิทยานะขึ้นแบบแม่พิมพ์ด้วยนะฮะ อาจารย์พรชัยบอก ไม่ได้เลยเพราะว่าส่วนผสมของตะกั่วเนี่ยจะมีลงไปได้เวลาหลอมที่โลหะที่จะมารีดรีดแผ่นเนี่ยใส่ได้แค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าง อย่าง อย่างแผ่นเนี้ย เท่าเนี้ย ก็ใส่ไปได้แค่ หืม ปลายปากกานิดเดียวอะ นั่นคือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ได้แค่นั้น เกินกว่านั้น แตก เนี่ย ไม่ต้องใส่เลยนะ แค่เอางานเก่ามา มาหลอม แล้วก็รีดแตกเลย เพราะฉะนั้น ที่เซียนบอกว่าเอาเหรียญ อ่า ทำเหรียญปั๊มจาก เอ่อ ใครมีอะไรนะ ใครมีภาชนะ
อืมช่วย
ทองเหลืองนะเก่าก็มาช่วยพระอาจารย์ อ่า มาหลอมมาทำกัน ไม่จริง ไม่จริง
เรา เราหลอมกันจริงๆอะนะ อืม เราหลอม
เป็นการหลอมทองเหลืองนะฮะ อ่า เอาทองเหลืองเก่ามาหลอมบ้าง แล้วก็
เพื่อนๆสังเกตควันนะ
อันนี้เราเห็นควันขึ้นเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เป็นลักษณะของการ ที่สังกะสีนะฮะ โดนความร้อนแล้วเกิดการระเหิดนะฮะ ถ้าเราหลอมนานเกินไปสังกะสีหรือว่าทองเหลืองเนี่ย ก็จะลดปริมาณลดน้ำหนักลงนะ ไม่ใช่ว่า หลอมไปเรื่อยๆเท่าไหร่ก็ได้ไม่ใช่นะครับ ปริมาณก็จะลดลง จาก ยี่สิบ กรัมอาจจะเหลือแค่ สิบ กรัมอาจจะเหลือ ห้า กรัมได้นะฮะ เพราะฉะนั้นต้องหลอม ให้ไวแล้วก็เมื่อ น้ำโลหะเราหลอมละลายแล้วนะฮะ ใส่เนื้อมวลสารเรียบร้อยแล้วนะ ก็รีบนะฮะ เทเลยนะฮะ นี่คือทองเหลืองนะฮะ ที่เป็นทองเหลืองเก่านะ เราไม่ได้ อ่าจำเป็นต้องเอาตะกั่วผสมอะไรเลย
อ่ะ ทำกันเมื่อกี้นี่เอง ก็ถ่ายคลิปกันสดๆ อาจจะทุลักทุเลบ้างนะ ก็ไม่ว่ากัน แต่ว่ามันคือภาพของความเป็นจริง นะ ใคร ไม่เชื่อก็ลองไปทำให้ช่างทองทำดูได้นะฮะ ล้างเก๊ะล้างเครื่องมือให้เขาด้วย ก็ นี่แหละครับ มันมันพิสูจน์ได้วิทยาศาสตร์อะนะฮะ สรุปว่า อ่าทองเหลือง สมัยโบราณไม่สามารถปั๊มได้ เมื่อไม่สามารถปั๊มได้ หมดสิทธิ์เลย หมดสิทธิ์เลยที่คุณจะมาบอกว่าเป็นเหรียญปั๊มนะฮะ นี่คือความเป็นจริงนะครับเพื่อนๆ ชัดยัง ยังไม่ชัดใช่ไหม ไปต่อ ไปต่อ ไปเรื่องของ ยี่สิบห้าศตวรรษ มันจะมาโคกับเรื่องนี้ตรงที่ว่า ตอนที่ สมเด็จพ่อรอเก้าเราเนี่ย ได้สร้างนะฮะ เป็นประธานนะฮะในการสร้างนะฮะ อ่าเป็นประธานร่วมกับอ่าคือผู้สร้างจริงๆน่าจะเป็นรัฐบาลนะฮะแต่พ่อรอเก้าเป็นประธานนะฮะอ่ะก็เป็นประธานก็คือเป็นผู้ร่วมสร้างนั่นแหละ
ครับ
คราวนี้มวลสารทุกอย่างเนี่ยก็รวบรวมมาจากทั้งประเทศนะฮะเป็นน้ำหนักถึงร้อยกิโลกรัม มวลสารนะ มวลสารนะ อ่า มีถึงร้อยกิโลกรัม
ในมวลสารนั้นก็มีทั้งตะกั่วตะกรุดทุกอย่างนะฮะอย่างเงี้ยก็เป็นตะกรุดตะกั่วเงี้ยนะฮะหรือตะกรุด ทองคำก็เป็นไปได้นะ ตะกรุดทองคำก็เป็นไปได้นะ
น่าจะมีทุกอย่างทอง
น่าจะมีทุกอย่างนะฮะ
ตะกรุดทองแดง
เพราะว่า ในบันทึกนะฮะของวัดสุทัศน์เนี่ยเขียนไว้ว่ามีทองคำด้วยนะฮะในมวลสารก็มีทองคำด้วย แล้วผมเชื่อว่า เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะฮะสร้างพระ แล้วก็ เป็นการร่วมกันทำบุญครั้งใหญ่แล้วต้องการรวมปัจจัยนะฮะเงินทองนะ มาให้ มามาช่วยกันสร้างบุญเนี่ยรับรองว่าพ่อเราเก้าเราเนี่ยเรียกว่าต้องเต็มที่อยู่แล้วนะฮะหมายถึงว่า มวลสารทุกอย่างเนี่ยเราก็รู้กันดีจาก อย่างเช่นจิตรลดา มวลสารต่างๆในการสร้างพระต่างๆเนี่ยท่านท่านเต็มที่หมดเลยนะฮะ ก็มีทั้งพระเนื้อผงพระเนื้อดิน เอ้ยพระเนื้อผงพระเนื้อชินนะฮะนี่ ก็เป็นมวลสารที่มีประวัติการเก็บเอามวลสารมาชัดเจนมากๆอ่าคราวนี้เพื่อนๆช่วยแคปไว้อ่านนะ อ่ะใครแคปก็แคปนะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังแบบเน้นๆอีกครั้งหนึ่งนะขอเวลานิดหนึ่งนะ ก็คือ อ่า ความอัศจรรย์นะเขาเขียนหัวข้อความอัศจรรย์ในพิธีสร้างพระเครื่องณวัดสุทัศน์เทพวรารามนะ ราช ราชวรวิหารนะฮะวันที่สิบกุมภาพันธ์พศสองพัน สองพันห้าร้อยนะสองห้าศูนย์ศูนย์นะอ่า เมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเศษนายพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ประธานกรรมการจัดสร้างพระเครื่องในงานฉลองยี่สิบห้าพุทธศตวรรษได้นำแผ่นโลหะที่พระคณาจารย์จังหวัดต่างๆและ พระคณาจารย์ ที่ได้นำมาทำพิธีในครั้งนี้นะฮะ ทั้งผู้คณาจารย์ที่มาด้วยตัวเองในการทำพิธีและคณาจารย์ที่ไม่ได้มาที่อยู่ทุกจังหวัดเลยรวบรวมมาหมดเลยนะฮะมอบให้นะเข้าเบ้านะฮะในการหลอมเข้าเบ้าเนี่ย ชนิดขนาด หนึ่งร้อยกิโลกรัมเนี่ยหนึ่งร้อยกิโลกรัมชัดนะหนึ่งร้อยกิโลกรัมเนี่ยหนึ่งร้อยกิโลกรัม หนึ่งร้อยกิโลกรัม สุมด้วยไฟกำลังไฟฟ้าใช้ไฟฟ้าแล้วนะเพราะยุค สองพันห้าร้อย แล้วแผ่นโลหะที่นำมาสุมไฟในครั้งนี้มีแผ่นเงินฟังให้ดีนะแผ่นเงิน แผ่นทองแดงตะกั่วทองเหลือง นี่ ดู จริงไหมดู นะจริงนะ อ่า แผ่นเงินทองแดงตะกั่วทองเหลืองสังกะสีตลอดจน ตลอดจนอะไรเนี่ยม้วนเป็นอ๋อม้วนเป็น ตะกรุดอ่า ตะกรุด พิอะไรนะ พิมร
พิสมร
พิสมรเหรอ ตะกรุดพิสมรนะฮะ หมายความว่าไงพี่
ก็เป็นตะกรุด
เป็นตะกรุดมาแล้ว
ที่ใช่ครับตะกรุดมา
คือเป็นตะกรุดมาแล้วเรียกตะกรุดพิสมร อ่าเป็นตะกรุดมาแล้วและเศษชนวน ฉนวนหล่อพระในพิธีต่างๆโอ้โหแล้วใหญ่เลยนี่แสดงว่าทองเหลืองที่ ที่หล่อมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วรวมทั้งทองเหลือง ที่หล่อมาแบบนี้ด้วยหนวนหล่อพระในพิธีต่างๆโอ้โหแสดงว่าทองเหลืองที่ ที่หล่อมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วรวมทั้งทองเหลือง ที่หล่อมาแบบนี้ด้วยนะหล่อพระประธานทุกอย่างชนวนมวลสารที่ตัดออกไปนะ ในการหล่อพระนะพิธีต่างๆอันมีสำริดประกอบกัน กับเนื้อโลหะอ่าสำริดประกอบเนื้อโลหะอาทิเช่น ชินทองแดง เงิน อะไรเนี่ย เงินกลม ตรายันนะเงินกลมตรายันปลอดสังกะสีบริสุทธิ์ อ่า เหล็ก เหล็กละลายตัวโอ้โหผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาเรียกอย่างนี้นะแร่เจ้าน้ำเงินนะเจ้าน้ำเงินทองคำเป็นต้น อ่าเนี่ยครับ เพื่อ หลอมผสม เป็นเนื้อมวลสารพระเครื่อง ช่างได้สุมทองไอ้สุมอ่าสุมทองอยู่ เป็นเวลาถึงสามชั่วโมงนะฮะปรากฏว่าโลหะที่ใส่ลงในเบ้านั้นมีตะกรุดเงินกับแผ่นเงิน ลงยันอย่างละ สองถึงสาม ชิ้นที่ไม่ละลาย จึงได้นำเก็บไว้ ยันเป็น ปิติแก่บรรดาพระคณาจารย์นะฮะและผู้ที่ได้พบเห็นเป็นอย่างยิ่งนะฮะความสัตย์ต่อมา วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย เวลาประมาณเกือบ เที่ยง วัน ขณะที่พระอาจารย์กำลัง กระทำ พัด อะไรเนี่ย ภารกิจนะฮะอยู่ปรากฏว่าฝนได้ตกลงมา อ่าอย่างมากมาย ตอนกลางคืนวันนั้นปรากฏว่าอากาศหนาวเย็นมาก บรรดาพระอาจารย์ได้มาร่วมพิธี อ่า ตลอดจนประชาชนที่ได้ไปร่วมงานในคราวนี้ต่างพากันรู้สึกว่าวิธีการสร้างพระเครื่องในครั้งนี้เป็นสุนิมิตมงคลอันยิ่ง พระคณาจารย์หลายรูปได้กล่าวว่าพิธีการสร้างพระเครื่องในครั้งนี้เป็นพิธีมงคลใหญ่ยิ่ง ท่านผู้ใดทางไสยศาสตร์หลาย หลายท่านได้กล่าวว่าเห็นจะไม่มีพิธีไหนทำได้เสมอเหมือนเหมือนครั้งนี้อีก ได้เป็นที่ เป็นที่เกิดความปิตินะฮะปิติแก่ผู้ได้พบเห็นและทราบเรื่องโดยทั่วกัน อ่า มันจะอ่านยากหน่อยเพราะตัว ตัวหมึกต่างๆมันเริ่มจางแล้ว อ่ามันเริ่มจางก็ นี่ก็คือสิ่งที่เขาบันทึกไว้นะมันมีหนังสือมีอะไรอยู่นะ นะฮะ อ่ะมันก็เป็นเรื่องจริงแล้วกันนะฮะเป็นเรื่องจริงแล้วกันใครว่าไม่จริงก็เอาหลักฐานมานะฮะ และคราวนี้